ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
ตอนนี้สถานการณ์เนี่ย มันดุเดือดเลือดพล่านมันเริ่มที่จะมีลางหรือว่ามีสิ่งบอกเหตุนะครับว่าสถานการณ์นี้มันจะมีการถล่มกันเกิดขึ้นแน่นอน
จุดที่มันจะนำไปสู่เรื่อง การปะทะได้เพราะว่าตอนนี้ทหารของเขมรในพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นตรงกันข้ามกับปราสาทโดนตัวตอนนี้มันไม่ฟังเราแล้ว ขยับมาที่ภูผีขยับมาที่ ตำบลผาหมอกขยับมาที่ภูโคกใหญ่ขยับไปที่ช่องอานม้าขยับไปที่ช่องบกตอนนี้ทหารเขมรเนี่ย มันอวดเก่งมันกลางมันไม่ฟังแล้วตอนนี้
ด่วนชายแดนเดือด ฮุนเซนสั่งอพยพชาวเขมรพิกัดตลอดแนววิถีกระสุนปืนใหญ่ นักรบชุดดำเผยจุดเสี่ยงปะทะสูงจุดอันตราย กลายเป็นเรื่องใหญ่ค่ะ เมื่อได้มีการร่วงรู้ความลับภายในกัมพูชาออกมาว่า ขณะนี้กัมพูชาได้มีการออกคำสั่งอพยพประชาชนตามแนวชายแดนอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะบริเวณจุดที่เป็นแนววิถีกระสุนปืนใหญ่ ซึ่งถ้าเหตุการณ์นี้นำไปสู่เขมรรบกับไทยจริง ก็จะเป็นการตอกหน้านายทักษิณชินวัตรแบบเต็มๆ เพราะเพิ่งออกมาโวว่ามองไทยและกัมพูชาไม่ได้อยู่ในสถานะประกาศสงครามต่อกัน แต่เป็นความขัดแย้งชายแดน ปัญหายังไม่ลุกลามบานปลาย ทุกอย่างยังสามารถพูดคุยแบบสันติ แต่ล่าสุดทางด้านของขุนกระเพราเรื่องเล่าจากนักรบชายแดนได้มีการออกมาเปิดเผยว่า ต่อจากนี้ไปคอยเฝ้าจับตามองดูให้ดีว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตามแนวชายแดนไทยและกัมพูชา มันจะยิ่งทวีความรุนแรงเกิดขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นสิ่งที่เขมรต้องการให้มี ต้องการให้เกิดขึ้นและนำไปลงในโซเชียลมีเดียเพื่อที่จะให้มันดังไปทั่วโลก เขาเลยพยายามที่จะแชร์เรื่องราวที่เกิดขึ้น ระหว่างทหารไทยและทหารเขมร ซึ่งในห่วงเวลาที่ผ่านมาช่วงวันที่ 8 ถึงวันที่ 9 กรกฎาคม ได้มีคลิปคลิปหนึ่งออกมา เป็นคลิปเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่ช่องอานม้าจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีบ่อนคาสิโนต่างๆ มากมาย มีนักธุรกิจผู้หลักผู้ใหญ่คนไทยหลายคนไปลงทุนที่บ่อนคาสิโน มีผลประโยชน์ร่วมกันตรงช่องอานม้า เมื่อเป็นแบบนี้ตรงจุดนั้นก็จะเป็นอีกจุดที่จะมีความรุนแรง โดยในคลิปได้เผยให้เห็นภาพทหารไทยและทหารเขมรมีการปะทะคารมใส่กัน เพราะทหารเขมรมีการลุกล้ำเข้ามาในเขตไทย มีการผลักอก มีการชี้หน้าด่ากันเกิดขึ้น ซึ่งฝั่งเขมรได้มีการปล่อยคลิปนี้ออกมา และยั่วยุทหารไทย ซึ่งเรื่องเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้น ถ้าประเทศไทยมีการเปลี่ยนแปลงนโยบายตามแนวชายแดนออกไป มีการเอานโยบายยิงก่อนคุยทีหลัง เหมือนกับที่พม่า ลาวและเขมรทำอยู่เพราะเวลาคนไทยล้ำเข้าไปเขาไม่ถามเขาจะยิงก่อนแล้วคุยทีหลังพอไทยเน้นการคุยเจรจาก่อนก็เลยทำให้เขมรได้ใจเราประท้วงไปเขมรมันก็ไม่สนโดยมันย้ำประเทศไทยว่าไม่มีปัญญาที่จะขับไล่มันออกไปเขมรก็เลยมีการส่งทหารมาพรึบตลอดแนวชายแดนแต่ตอนนี้สถานการณ์มันเริ่มดุเดือดขึ้นแล้วเริ่มที่จะมีลางและสิ่งบอกเหตุแล้วว่าจะมีการถล่มใส่กันแน่นอนจากข้อมูลข่าวสารที่ได้รับทราบมาทางฝั่งเขมรได้มีการทำการอพยพชาวเขมรที่อาศัยอยู่ตามแนวตะเข็บชายแดนออกไปตั้งศูนย์อพยพอยู่ห่างจากพื้นที่สู้รบและใช้วัดเป็นศูนย์อพยพโดยเราต้องมาจับตาดูสถานการณ์สู้รบนี้เพราะผมเคยพูดหลายครั้งแล้วว่าก่อนที่ทางฝั่งประเทศใดประเทศหนึ่งจะมีการเปิดฉากถล่มกันเขาจะมีการเร่งอพยพคนของเขาที่อยู่ในรัศมีทำสงครามให้ออกไปอยู่พ้นจากรัศมีปืนใหญ่และการอพยพของเขมรในครั้งนี้เป็นสัญญาณบอกเหตุหรือเปล่าที่ฝั่งเขมรมันพยายามซุ่มพยายามซ่อนโดยเมื่อมีการอพยพชาวเขมรแล้วจะถล่มทหารไทยหรือไม่ก็ต้องจับตาดูให้ดีแต่ที่แน่ๆสถานการณ์ตอนนี้เราไว้ใจเขมรไม่ได้เพราะจับทางได้ว่าเขมรพยายามที่จะสร้างเรื่องราวอาจจะนำไปสู่ความขัดแย้งไม่หยุดซึ่งเรื่องราวนี้ค่ะก็มีความสอดคล้องกับที่สื่อของเขมรกัมพูเจียคแมเดลี่ได้มีการออกมารายงานว่ามีการสั่งอพยพประชาชนจากสถานการณ์ชายแดนไทยและกัมพูชาจริงโดยระบุว่ากว่า 70 ครอบครัวจากหมู่บ้านเซนเทคโอ ชุมชนมรคอดอำเภอชะอำคัน จังหวัดพระวิหาร ถูกอพยพโดยหน่วยงานระดับจังหวัด ให้พักที่ศูนย์ความปลอดภัย และเปิดเผยให้เห็นภาพเมื่อวันที่ 29 พฤษภาคม 2568 หลังจากสถานการณ์ชายแดนร้อนขึ้น การจู่โจมของกองทัพไทย และกองทัพกัมพูชาทำให้ทหารกัมพูชาถูกสังหาร กว่า 70 ครอบครัวได้รับเงินบริจาคอาหารจากสภากาชาดกัมพูชา อย่างไรก็ตามค่ะ จากสถานการณ์ดังกล่าววันนี้ทีมข่าว The Critics ค่ะ จึงได้มีการติดต่อสัมภาษณ์นายนนท์นาวิน อดีตทหารพรานจู่โจมชค513 ค่ายปักธงชัย สังกัดกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ 965 ซึ่งก็เป็นอีกคนหนึ่งที่มีประสบการณ์รบจริงผ่านมาแล้ว 9 ยุทธการ 9 สมรภูมิ และก็ยังมีสายสัมพันธ์กับเครือข่ายตามแนวชายแดนทำให้รู้ความเคลื่อนไหวในพื้นที่ ซึ่งก็เพิ่งจะมีการออกมาส่งสัญญาณเตือนทหารไทย ให้ระวังเขมรซุ่มโจมตีไปเมื่อวานนี้ ล่าสุดค่ะได้มีการออกมาอัปเดตสถานการณ์ในพื้นที่จริง หลังจากที่ได้มีการลงไปดูด้วยตาตนเอง ผนวกกับข้อมูลการข่าวในพื้นที่ให้กับเราได้รับทราบ โดยยืนยันทหารเขมรมีการตั้งฐานทหารประชิดชายแดนไทย พร้อมกับมีการชี้จุดเสี่ยงตามแนวชายแดน ซึ่งมีความเป็นไปได้สูงที่จะเกิดเหตุปะทะรุนแรง รายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปฟังกันเลยค่ะ
ที่5ที่6กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ย นะครับผมก็ได้รับการติดต่อประสานงานจากน้องๆในพื้นที่บอกว่าอยากจะได้เปลสนามอยากจะได้ผ้าใบกัน ฝนว่าอย่างนั้นนะครับผมก็ได้รวบรวมพรรคพวกเพื่อนพ้องพี่น้องแล้วก็พี่น้อง FC ส่วนหนึ่งนะครับก็ได้เดินทางลงไป ทีนี้เดินทางลงไปเนี่ยนะครับในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยช่องโอบกสถานการณ์ก็ปกติอยู่ นะครับสามารถเข้าไปได้บริเวณดังกล่าวเนี่ยเป็นฐานปฏิบัติการของตำรวจตระเวนชายแดนจากนั้นก็ไปที่ช่องสายตะกู นะครับช่องสายตะกูเป็นอีกพื้นที่หนึ่งซึ่งเป็นด่านพรมแดนชั่วคราวตอนนี้ก็ถูกปิดตัวลงก็เงียบ ก็ถามพี่น้องในพื้นที่บอกว่าสถานการณ์มันเป็นยังไงเขาบอกว่าในพื้นที่ทางของชายแดนบุรีรัมย์ ยังมีการพูดคุยยังมีการเจรจาทางฝั่งของเขมรเนี่ยมันมีความเชื่อฟังทหารของฝ่ายไทยอยู่ ปัญหาเรื่องการสู้รบในพื้นที่ของบุรีรัมย์เนี่ยก็วางกำลังตึงกันอยู่ยังไม่มีปัญหาแต่ว่าขยับขึ้นไปทางปราสาทตาควายทางช่องกลางทางด้านนั้นนะครับก็เริ่มที่จะตึงเครียด ก็เลยถามว่าตึงเครียดเพราะอะไรเพราะว่าทหารของกัมพูชาเนี่ยมันได้เคลื่อนกำลังเข้ามา มันมีการนำตำรวจตระเวนชายแดนของกัมพูชามีนำทหารของกัมพูชาเนี่ยมาวางกำลังอยู่ทางด้านทิศใต้ก็คือทางด้านล่าง ด้านล่างของเขาเนี่ยก็คือด้านล่างของเทือกเขาพนมดงรักมีการวางกำลังเป็นจำนวนมากในพื้นที่ค่อนข้างเยอะมีการลากรถถังมีการลากปืนใหญ่เข้ามาจริงอะไรอย่างนั้น ถามว่าพื้นที่บริเวณดังกล่าวสุ่มเสี่ยงไหมมันเป็นพื้นที่ค่อนข้างที่จะสุ่มเสี่ยง เพราะว่าอะไรเพราะว่าเป้าหมายของกัมพูชาที่เขาอยากได้จริงๆก็คือหนึ่งปราสาทตาเมือนทมปราสาทตาเมือนโต๊ดปราสาทตาควายแล้วก็ช่องบกซึ่งพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยเป็นพื้นที่ซึ่งอยู่ใน เขาเรียกพื้นที่ข้อพิพาท 4.6 ตารางกิโลเมตร เพราะว่า หลักเขตประเทศไทยหลักแรกเนี่ยอยู่ในพื้นที่ อำเภอภูสิงห์ของจังหวัดศรีสะเกษแต่จากช่องบกลงมาถึง อำเภอภูสิงห์เนี่ยมันไม่มีหลักเขตมันเป็นเพียงแนวเทือกเขาพนมดงรักเนี่ยกั้นเขตแดนระหว่างไทยกัมพูชาตรงนี้ก็เลยเป็นจุดอ่อนทำให้กัมพูชาเนี่ยมองว่าเฮ้ยพื้นที่บริเวณตั้งแต่ภูสิงห์ขึ้นไปเนี่ยมันเป็นพื้นที่ของเขานะประมาณเนี้ยแต่ในความเป็นจริงเนี่ยนะครับไทยแบบโอ้โหดูแล ปกปักรักษามาตั้งแต่โอ้โหสมัยพระเจ้าเหารุ่นมั้ง คือถ้า พี่น้องประชาชน ถ้าเคยเดินทางไปในพื้นที่บุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษพี่น้องจะเห็นว่าพื้นที่อีสานใต้ของเราเนี่ยมันสูงกว่ากัมพูชาในทุกจุดในทุกพื้นที่กับบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษ อันนี้เป็นที่ราบสูงส่วนกัมพูชาเนี่ยเป็นพื้นที่ราบต่ำเขาเรียกว่าเขมรต่ำครับผม
แล้วสถานการณ์
ประมาณนี้
ค่ะแล้วสถานการณ์ตรงบริเวณปราสาทตาเมือนธมล่ะคะเห็นเขาบอกว่าหลายคนไปเนี่ยพอไปอยู่ตรงจุดของประเทศไทยแล้วมองลงไปข้างล่างเห็นเขาบอกว่ามีฐานของทหารเขมรน่ะมาตั้งอยู่เยอะเลยอันนี้จริงไหมคะ
เรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องจริงครับผมคือ ถ้าพี่น้องประชาชนเดินทางเข้าไปที่บ้านกรวดแล้วก็มุ่งหน้าไปที่ตำบลตาเมียงพอไปถึงบ้านตำบลตาเมียงเราเลี้ยวขวาเข้าไปนะครับก็เป็นหมู่บ้านของตำบลเขาเรียกว่าตำบลตาเมียงขยับขึ้นไปก็เป็นบ้านคันนาสามัคคีเป็นหมู่บ้านสุดท้ายที่จะขึ้นไปบริเวณปราสาทตาเมือนธมขยับขึ้นไปก็จะมีด่านทหารนะครับอีกประมาณ2ด่านทีนี้พอไป ถึงบริเวณปราสาทตะเมือนธมเราสามารถจอดรถแล้วเดินเข้าไปในตัวปราสาทคือมันเป็นพื้นราบตรงนั้น แต่พอเราเดินพ้นตัวปราสาทไปมันจะเป็นทางด้านทิศใต้ของปราสาทตรงนั้นเป็นพื้นที่ราบต่ำจะเห็นชัดเลยว่ามันเป็นพื้นที่ราบต่ำ บนตัวปราสาทก็จะมีทหารเขมรอยู่ประมาณ7คน ส่วนด้านล่างนะครับก็จะมีทหารของเขมรประจำการอยู่แล้วก็มีทหารของไทยเนี่ยประกบอยู่ เหมือนกัน แต่ด้านหลังนะครับลึกๆเนี่ยนะครับก็มีฐานทหารของกัมพูชาเขาก็ประจำการอยู่ส่วนอาวุธยุทโธปกรณ์ของเขาก็อยู่ในพื้นที่ของเขาแต่มันมีข้อตกลงว่าห้ามนำอาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ยขึ้นมาที่บริเวณปราสาทตะวันทมทั้งของไทยของกัมพูชาเนี่ยจะไม่มีอาวุธยุทโธปกรณ์แต่ ในส่วนของกัมพูชาเนี่ย ด้านหลังของเขาคือทางด้านทิศใต้เนี่ยเขาก็มีฐานปฏิบัติการทางทหารของเขาตามตะเข็บชายแดนเขาก็วางกำลังส่วนของไทยก็วางกำลังตามตะเข็บชายแดนเหมือนกันครับผมตอนนี้ก็ประจันหน้ากันอยู่
ที่อาจจะเกิดการปะทะกันได้มากที่สุดน่าจะเป็นจุดไหนคะจากสถานการณ์
ก็ที่ภูผีที่ภูผาหมอกเนี่ยแหละครับ
จุดนี้เลยใช่ไหมคะ
ในพื้นที่หนึ่งนะครับจุดที่มันจะนำไปสู่เรื่องการปะทะได้เพราะว่าตอนนี้ทหารของเขมรในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นตรงกันข้ามกับปราสาทโดนตัวตอนนี้มันไม่ฟังเราแล้ว ขยับมาที่ภูผีขยับมาที่ ตำบลผาหมอกขยับมาที่ภูโคกใหญ่ขยับไปที่ช่องอานม้าขยับไปที่ช่องบกตอนนี้ทหารเขมรเนี่ย มันอวดเก่งมันกลางมันไม่ฟังแล้วตอนนี้ ด้วยเหตุนี้ถ้าเกิดการปะทะเนี่ยนะครับมันก็จะปะทะกันตลอดแนวแต่ว่าจุดที่สุ่มเสี่ยงที่สุดก็คือหนึ่ง พื้นที่ชายแดนบริเวณภูมะเขือให้เริ่มนับจากปราสาทตะเมินทมก็ได้แต่ว่าจุดที่รุนแรงที่สุดเนี่ยก็คือหนึ่งบริเวณตำบลเสาธงชัยอำเภอกันทรลักษ์บริเวณตรงกันข้ามกับปราสาทโดนตรวนขยับมาที่ ภูผี ภูผาหมอกภูโคกใหญ่ช่องอานม้าเขารวงพึ่งเนิน745ไปที่ช่องบกเนี่ยพื้นที่ตรงนี้นะครับมีแนวโน้มที่จะเขาเรียกว่าถ้าปะทะกันเนี่ยจะรุนแรงมากครับ